ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้ง
4คุณไสยมนต์ดำของไทย อันตรายที่ไม่ควรประมาท ถ้าพูดถึงเรื่องคุณไสยมนต์ดำของไทยนั้น ต้องบอกเลยว่ามีอยู่มากมายหลากหลายประเภท หากแต่ว่าถ้าเป็นของต่างประเทศ เราอาจจะเคยเห็นและคุ้นเคยกันดีกับสิ่งของอย่างตุ๊กตาวูดู หรือแม้แต่ตะข่ายดักฝันร้ายของชาวพื้นเมืองอเมริกัน แต่สำหรับของไทยนั้น คุณไสยมีมากมายหลายแขนง ทั้งแบบเสกเข้าท้อง หรือห้อยคอเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ปกป้องคุ้มกันภัย หรือแม้แต่หุ่นที่ถูกปั้นขึ้นเพื่อนำไปทำร้ายเหยื่อ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีระดับของมัน คนทั่วไปนั้นทำได้เพียงแค่ระดับต่ำถึงปานกลาง แต่ถ้าเป็นคุณไสยระดับสูง ก็จะเป็นของระดับกายทิพย์ เทพ และครูบาอาจารย์ที่เรากราบไหว้ และก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยครับว่าคุณไสยทั้งหมดนั้นจะมีอะไรกันบ้าง
ฉันนั้นยิ้มลำ
โดยคุณไสยนั้นเราสามารถแบ่งได้เป็นหลายระดับ 1. คุณไสยระดับสูง เป็นของเทพ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนหนึ่งที่รู้สึกปวดหัวเอามากๆ คืนหนึ่งเขาฝันว่ามีชายร่างใหญ่กายสีดำยื่นมงคลมาที่เขา แล้วก็ลอยมารัดที่หัวของเขา พอให้หมอแก้ก็บอกว่าอาการนี้สามารถบรรเทาลงได้ โดยการให้ดื่มน้ำมนต์แล้วอาเจียนออกมาเป็นเศษไม้ แต่จะแก้ให้หายขาดก็ไม่ได้ เพราะเป็นคุณไสยระดับสูง โดยผลจากการกระทำนี้อาจจะเกิดจากที่เมื่อก่อนเคยไปลบหลู่ดูหมิ่นอะไรไว้ถึงโดนแบบนี้ เช่น การไปเตะเครื่องกระบี่กระบองหรือเครื่องดนตรีจนล้มระเนระนาด เพราะเกลียดครูนาฏศิลป์ จึงต้องแก้ด้วยการขอขมาเท่านั้น 2. คุณไสยระดับกลาง เป็นคุณไสยที่ระดับคนทั่วไปทำได้ แต่จะมีพิธีกรรมที่ยาวนานและใช้ระยะเวลามาก และต้องพิถีพิถันในทุกขั้นตอนในการประกอบพิธีกรรมสำหรับคุณไสยระดับกลาง 3. คุณไสยระดับต่ำ เป็นคุณไสยที่ใช้ของอาถรรพ์ในเชิงลบหรือเป็นอัปมงคล มาใช้กับมนต์ดำด้วยคาถาอาคม โดยอาจจะมีแรงจากผีพรายผีสางเข้ามาช่วยสำหรับคุณไสยระดับต่ำ และเป็นคุณไสยที่อันตรายที่สุดจากคุณไสยทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้น
ตั้งแต่ได้พบ
ส่วนคุณไสยแบบไทยๆมีหลักๆทั้งหมด4ประเภทดังนี้ 1. สายเสกเข้าท้อง การเสกของเข้าท้องนั้นเป็นคุณไสยระดับต่ำ มักปล่อยของในวันโกนเพราะเป็นวันแรงโดยใช้คาถากำกับบทเดียวกันทั้งหมด และสามารถทำได้มากมายหลายแบบเช่นเหรียญปากผี ซึ่งก็คือเหรียญเก่าๆสนิมเขรอะที่ง้างมาจากปากคนตาย ผ้าตราสังหรือผ้าห่อศพที่พันด้วยสายสิญจน์ตอกตะปูฝาโลงหรือจำพวกหนังสัตว์ก็ย่อมได้เช่นหนังควายหนังหมูคุณไสยจำพวกหนังสัตว์นี้แรกเริ่มจะมีขนาดเท่ากล่องไม้ขีดแล้วจานคาถาลงไป พอทำการปล่อยออกไปหาเหยื่อ แล้วก็จะไปพองในท้อง ทำให้มีอาการผิดสำแดงเช่นข้าวปลาไม่กินเมื่อลอยนอนไม่หลับคุณไสยระดับนี้เป็นคุณไสยที่ชั่วร้ายมากๆโดยผู้ที่กระทำตั้งใจจะเอาถึงตายกันเลยทีเดียว โดยวิธีแก้นั้นให้ใช้การเสกน้ำมนต์ให้ดื่มเพื่อขับของออกมาส่วนใหญ่จะมารู้ว่าโดนอะไรเข้าไปก็ตอนนี้แหละ เพราะต่อให้เอ็กซเรย์ยังไงก็หาไม่เจอ ทั้งนี้ว่ากันว่าคนที่เกิดวันอังคารส่วนใหญ่จะไม่โดนเสกของเข้าท้องเพราะเป็นคนดวงแข็งแข็งกว่าคนที่เกิดวันเสาร์ที่5ของเดือนเสียอีก
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้น
2. สายควบคุม สายควบคุมเป็นคุณไสยในระดับกลางนะครับซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆเช่นเสน่ห์ยาแฝดการฝังรูปฝังรอยการใช้พวกหุ่นดินปั้นเขียนชื่อเหยื่อลงไปจากนั้นก็เสกปล่อยไป โดยการเอาไปฝังตามจุดต่างๆเช่นป่าช้าหรือทางสามแพร่ง ในส่วนของวิธีแก้ไขนั้นค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะต้องตามของที่ทำให้เจอให้ได้หรือไม่ก็ทำหุ่นขึ้นมาใหม่ซึ่งจะเรียกว่าหุ่นทำคืน โดยทำให้เป็นหุ่นเหมือนกันแต่คืนสภาพเดิม ซึ่งประเภทนี้อาคมจะแรงเอามากๆโดยมันจะสะท้อนกลับไปยังผู้ที่ทำคุณไสยการที่ทำหุ่นพวกนี้ดินที่ใช้ปั้น ต้องมีอาถรรพ์และเป็นลักษณะดินโป่งจากเจ็ดป่าช้าหรือดินเจ็ดป่าช้านั่นเอง โดยอีกลักษณะหนึ่งคือ ผงกระดูกผีมหาเสน่ห์ จะใช้กระดูกคนตายในวันเฮี้ยนๆมาทำเช่นต้องตายทั้งกลมตายเผาวันเสาร์วันอังคารและต้องเป็นกระโหลกศีรษะถึงจะได้จริงแรงจริงใครที่โดนเข้าไปก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงแต่คนที่ปล่อยของจนผายผอมกันไปข้างหนึ่ง ส่วนประเภทน้ำมันพรายลักษณะนี้ก็จัดเป็นคุณไสยระดับต่ำมีทั้งประเภทยาสั่งยาเบื่อยาผีบอก โดยจะเป็นคุณไสยระดับต่ำมากกว่าเสกหนังสัตว์เข้าท้องเสียอีก และเป็นสิ่งที่เข้าไปง่ายแต่ถอนออกยากมากโดยเฉพาะยาสั่งนั้นถึงขั้นเอาชีวิตต้องใช้การถอนด้วยพระขันตัดเป็นพระขันที่ทำจากเขาควายที่ถูกฟ้าผ่าตายเอามาตัดคาถาถึงจะได้ผลซึ่งมันไม่ได้หาง่ายๆอย่างแน่นอนและส่วนใหญ่จะถูกใช้สืบทอดกันมา
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้น
3. สายป้องกัน เป็นประเภทสักเสกเลขยันต์หรือห้อยไว้เพื่อคุ้มกันพยันตรายทั้งหลายให้คลาดแคล้วจากเพศภัยและของมีคม รวมไปถึงยังป้องกันพวกของคุณไสยได้อีกด้วย เช่นจำพวกห้อยตะกรุดที่ทำจากแผ่นโลหะประเภททองแดง ทองเหลือง ดีบุก ตะกั่ว หรือหนังสัตว์ สำหรับตะกรุดที่เก๋าที่สุดจะเป็นตะกรุดโกลดที่มีถึง 16 ดอกทำให้อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า นิยมมากในสมัยออกรบแต่โบราณ และต่อมาปรอท ซึ่งในที่นี้ก็ไม่ใช่ปรอทวัดไข้อย่างแน่นอน แต่เป็นชื่อของวัตถุลี้ลับในอากาศ เป็นเกราะสายดำ เอาไว้สำหรับป้องกันภัย ลักษณะเป็นแท่งดำๆอ่อนๆ โดยใครที่อมปรอทไว้จะเดินหนหายตัวได้ หรือแคล้วคลาดจากปืนผาหน้าไม้ฟันแทงไม่เข้า โดยส่วนใหญ่มักจะลองของกันทันทีหลังจากที่ทำพิธีเสร็จ ทุกครั้งที่ปรอทสำแดงเดชก็จะเห็นเป็นเงาดำๆยืนข้างหลังขนที่มีปรอท เหมือนเป็นสิ่งที่ปกป้องอารักษ์คุ้มครองผู้ใช้ สำคัญคือระหว่างทำพิธีต้องสยบวิญญาณให้อยู่หมัด ไม่เช่นนั้นปรอทจะดื้อและใช้งานไม่ค่อยได้ และสุดท้ายก็จะเป็นภัยต่อตนเอง และต่อมาก็คือยัน ยันที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือยันเกราะเพชร เป็นการเสกเป่าไม่ใช่การสักทั่วไป คอยคุ้มครองอันตรายจากคุณไสยแรงๆ หรือป้องกันภัยจากปืนผาหน้าไม้
ฉันอยากจะหยุดเวลา
4. สายโจมตี เป็นจำพวกหุ่นปั้นพยนต์เสกที่เรารู้จักกันก็คือ ควายธนู วัวธนู กุมารทอง พราย หรือหุ่นพยนต์ 3 อย่างแรกเพื่อนๆคงคุ้นเคยกันดี แต่สำหรับหุ่นพยนต์นั้นจะมีลักษณะที่ทำจากฟางข้าว ผูกเป็นตัวคนเขียนชื่อเหยื่อแล้วว่าคาถาก่อนจะปล่อยออกมาในคืนเดือนมืด ลักษณะของหุ่นพยนต์จะเหมือนกับคน สัตว์ เทวดา ยักษ์ และอื่นๆ แต่จะเดินทื่อๆ ไร้ชีวิตชีวาเหมือนหุ่นยนต์ แล้วตรงไปทำร้ายเหยื่ออย่างเดียว โดยส่วนใหญ่จะผูกไว้เพื่อเฝ้าบ้านได้ เมื่อแขกไปใครมา ก็อาจจะเห็นเหมือนว่ามีใครเดินอยู่ในบ้านตลอดเวลา และนอกจากนี้ก็ยังสามารถนำไปใช้โจมตีฝ่ายตรงข้าม แล้วยังป้องกันคาถาอันตรายจากภูตผีปีศาจที่ตามมารังควานอีกด้วยสำหรับสายนี้เนี่ยจะใช้งานคุ้มเอามากๆ เหมือนมี Security ประจำตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งของพวกนี้ถ้าไม่เชื่อไม่นับถืออย่าลบหลู่กันนะจ๊ะทุกคน
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องคุณไสยมนต์ดำ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดติดตามเอาไว้ให้ดีๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า
อย่าลืมติดตาม Uncle Channel ช่องลุงลงของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง